ร้อยสิบไอ ฟิวขาดนะครับ ไฟไม่โชว์ ไฟไม่โชว์เรือนไมล์นะแต่ติดได้นะครับ ครับซึ่งใส่ฟิวไม่ได้เลยนะใส่ฟิวปุ๊บขาดปั๊บ มองคร่าวๆยังไม่ได้หงายเรือนไมล์ก็ ครับเห็นไฟ ที่ออกจากสวิตช์กุญแจเปลือยอยู่หนึ่งเส้นแล้วนะสีดำเนี่ย เส้นนี้นะ เปลือยอยู่หนึ่งเส้นไม่ได้พันประเทปใดๆทั้งสิ้นนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหงาย เรือนไมล์มาดูเนาะว่ามีอีกหรือเปล่านะใส่ฟิวไม่ได้เลยช็อต ฟิวขาดตลอดเลย ครับสาย รีเลย์ไม่ได้พันนะไม่รู้ว่ามันช็อตตรงไหนหรือเปล่านะก็มีรอยช็อตอยู่ นี่นะครับหนึ่งหนึ่งจุดนี่นะครับนี่หนึ่งจุดแล้วก็นี่ที่รอยสีนะที่เสียดสี ครับแถวนี้ไม่มีนะก็มีตรงนี้หนึ่งจุด ตรงนี้นะ ครับนี่นะที่ช็อตนะ ครับนี่นะครับ รอยเราต้องดูรอยด้วยนะจะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าใส่ฟิวไม่ได้เลยเพราะว่าคันนี้แปลง แปลงเป็น LED ดี ซี นะครับ ก็ตัดสายตัดอันนี้นี้อันนี้ตัดสาย ที่มาจาก ฟินคอยนะ เป็นกระแสสลับนะครับตัดออกก็เอา สาย ตัดสายสีเหลืองออกให้ออกขาดกันนะครับเนี่ย ขาดกันแล้วก็จ้ำ เส้นนี้ไฟบริการที่ที่เกียร์นะครับ แต่ว่าเส้น ที่ ช่างซ่อม ไฟเลี้ยวแล้วไม่ได้พันเนาะ ไม่รู้ว่าถึงใช่หรือเปล่านะมันโดอยู่อย่างนี้นะต้องเขาไม่ได้น่าจะลืมพันพระเทป แล้วก็ที่มันช็อตแน่ๆเลยนี่นะครับ นี่นี่เลย ครับชัดเจนนะเวลาแปลงเป็น ดี ซี แล้ว ก็ ช็อตนี่ลงเต็มๆนะครับ ผมก็น่าจะหาเจอแล้วนะน่าจะจุดนี้ เดี๋ยวลองมาเก็บความเรียบร้อยแล้วใส่ฟิวกันดูนะว่าจะหายไหม แล้วก็ช็อตอยู่ที่ไฟต่ำนะเส้นสีขาวนะ ตอนแรกที่ที่ยังไม่แปลงเป็น ดี ซี เนี่ย ที่เป็นกระแสสลับนะใช้ไฟจาก ฟินคอยเนี่ยมันก็ไม่ติดนะติดติดดับดับครับพอ แปลงเป็น ดี ซี แล้ว ก็ทำให้ฟิวขาดเพราะว่า สายเขาไม่สมบูรณ์นะครับเนี่ยมีการลงกาวตรงนี้เต็มๆนะ ครับลงสองจุดนะครับตรงนี้ตรงนี้ไม่ถึงนะตรงนี้ ไฟต่ำเนี่ยไม่ถึง ไม่ถึงนะครับเดี๋ยวก็ต้องพัน แต่ตรงเนี้ยเต็มๆเลย แล้วก็นี่ไม่พันมา อ่ะ เดี๋ยวพันประเทศเดี๋ยวใส่ฟิว ซึ่งฟิวเมนหลักเป็น สิบห้า แอมป์ ฟิวไฟบริการก็ สิบ แอมป์นะ ใส่ ดูที่จะช็อตอีกไหม ครับ ขึ้นแล้วนะครับ